ตอนนี้เราอยู่ที่ฟู้ดวิว ฟืบ ส่วนล็อบบี้แล้วนะครับ เมื่อวานที่เราขับรถหลงมา ช่วงนี้สายตาไม่ดีครับ ปีคาเฟ่
ถ้ายังไม่รู้จะกดติดตามพวกเรายังไง สามารถกดติดตามตามนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ฟู้ดวิว ฟืบนี่ แม่น้ำ สวัสดีครับ ตอนนี้ขอต้อนรับสู่ช่อง Family Tips นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฟู้ดวิวเรามาพักกันที่โรงแรมนี้นะครับ นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้าอากาศเย็นแล้วนะครับ มีโอกาสเราเดินดูรอบๆกันนะครับ ห้องพักของฟู้ดวิวเดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวห้องพักกันนะครับ ชมวิวนะครับ ของที่ โรงแรมที่เรามาพักตอนเช้า นี่นะครับ จะมีหลายโซน มันจะมีน้ำตกด้วยที่พัก หนึ่งตัวนะครับ นี่ ต่าง ครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เข้าห้องพักกันนะครับ เด็กน้อยของฟู้ดวิว เด็กน้อยพักเข้าห้องพักแล้ว นี่ห้องพักประกอบด้วยโต๊ะหนึ่งตัวโซฟา นี่บรรยากาศข้างนอกนะครับ นี่ ก็ทำอย่างนี้นะครับ นี่เห็นวิวทะเลเลย ก็เห็นวิวทะเล ก็ โซนนี้ก็เป็นโซนหน้าต่าง อันนี้จะเป็นช่วงตอนเช้านะครับ เมื่อคืน เราไม่ได้ถ่ายทำให้ อันนี้จะเป็นโซนครัว โซนครัวนะครับ นี่ มีซิงค์น้ำล้างจาน มีตู้เย็น ทางนี้จะแถมให้น้ำ ประมาณ5ขวดนะครับ น้ำเปล่า นี่ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำนะครับ ฝักบัวแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น โทรทัศน์จะอยู่ด้านบนเลยนี่ ถ้าอยู่ด้านบนเลยนะครับ นี่จะเป็นบันไดทางขึ้น ที่นอนจะอยู่ด้านบนนี่ลงมาข้างล่างนะครับ ตอนนี้บรรยากาศมืดเพราะเราไม่ได้เปิดไฟนะครับ เพิ่งมาเปิดไฟกัน เรามาดูไฟกันนะครับ ไฟกำลังสว่างเลยปึ้งสว่างเลย ใครเปิดไฟ สว่างไหมครับนี่บรรยากาศของห้อง ตกคืนละเท่าไหร่นะครับ คืนละ คืนกันเดี๋ยวขึ้นรายละเอียดให้นะครับ นี่บรรยากาศข้างนอก คือฝนตกนะครับฝนตกพรำๆบรรยากาศข้างนอกพื้นเปียกหมดเลยครับ นี่ก็จะมีผ้าห่มมุมแต่งตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ไปกินอาหารเช้าอีกทีนะครับ นะครับ นี่โอ้ตอนนี้น้ำกำลังอุ่นเลย ต้มน้ำร้อนกินกัน อันนี้มาม่าเรามาเองนะครับ กับน้ำ พวกขนมต่างๆที่นี่จะมีแค่แถม ให้บริการน้ำกับเครื่องดื่มนะครับ น้ำ5 ขวดแล้วก็กาแฟชา ที่นี่มีจุดดีคือ ให้แปรงสีฟันด้วยนะครับ เราเดินไปกินข้าวกันนะครับ
ลืมบอกไป
ว่า
ลืมบอกว่า
โซนที่เราเดินไปกินข้าวนะครับ
ถ้าเอาคน
น้ำตก
โซนตรงนี้เขามีที่หน้าบ้านบอก กล้องมันขึ้นฝ้าเพราะอากาศมันเย็นนะครับ นี่ แผนไทย
เดี๋ยวจำตรงนี้ได้ไหม
แอบมาเล่นก่อนนะครับ
ของที่เด็ก
ไม่มีใครมานั่งด้วยกันเลย
ให้เสียนั่งดิ
ไม่มีใครมานั่งด้วยกันเลยแม่มานั่งหน่อย
บรรยากาศนะครับ กล้องอาจจะขึ้นฝ้าหน่อยนะครับไม่ได้เป่ามาเมื่อกี้ ส่วนล็อบบี้แล้วนะครับเมื่อวานที่เราขับรถหลงมา ช่วงนี้สายตาไม่ดีครับ ปีคาเฟ่ เดินมาอยู่ในโซน อาหารมีปลาด้วยนะครับ
อะไรเนี่ย
เช็ดกระจกครับ นี่ไง เช็ดกระจกนี้เลื่อนตามนี่ไง
เลื่อน มันเป็นไงมันทำไงให้เลื่อนตาม
แรงดึงดูดนะครับ
โอ้แรงมันอยู่เยอะมาก
นี่ นี่ไงที่เรามาหลง อ่ะ เข้าด้านนู้นเลย อาหารยามเช้า นี่ไงนี่น้ำส้มใช่ น้ำส้ม
มีข้าวผัดด้วยใช่
ข้าวผัดไข่ ก๋วยเตี๋ยวไก่สปาเกตตี้ซอสไก่ ไส้กรอกไก่ แฮมไก่ ผลไม้ สลัด
ความจริง เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
นี่ ปิ้งขนมปัง
โอ้ให้เก่ง
อืม
แต่น่าจะใช้แรงเยอะน่าดูนะเจ๊
อืม ไม่ใช้ลูกกลิ้งหมุนแล้วก็เพิ่มความร้อนเอาครับ
โอ้ดูจากข้างในน่าจะสุกเร็วมากเลยนะ
อืม
แต่น่ามันจะสุกได้แค่ข้าง
ใช่มันจะไหม้อ่ะสิ
ด้านที่ไปทางด้านร้อนใช่ไหม
อืมใช่ครับนี่แล้วก็จะมีแยม เป็นไงบ้างครับ ถ่ายให้อะไรใครดูครับ
ให้ไซดิ
อืม
ให้ไซบอกว่าสวัสดีครับ
อืม เห็นก็พูดบ้างสิครับ
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้สนุกกับผมไหมครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางเราต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าจะไปสถานที่ไหนจังหวัดอะไร อย่าพลาดติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ หากไม่อยากพลาดตอนใหม่ๆของพวกเราช่อง Family Tips รบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ